ยาไปไหน ยาไปไหนคะ ไอ้ทำอะไรยิ้มอะไรคะไอ้กินขนมอะคะ ยายไอ ไอ้เมีย ยายนั่งตรงไหน ยายนั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง ข้างหลังเป็นของ นะข้างหลังเป็นของยายนั่งตรงกลางเลยได้มองถนน เนาะเอามองทางช่วยพ่อเนาะ แลบลิ้นนี่ แลบลิ้นนี่นี่นี่แลบลิ้นนี่แลบลิ้นนี่ มันจะไปปากเบี้ยวอ่ะ ทำไมปากเบี้ยววะ ที่สโตกก็เปล่าเนี่ย <laughs> เออลิ้นออกมาเนี่ยลิ้นออกมาดิ ลิ้นออกมาดิ เออจะไปไหนเออจะไปไหนคะ อันนี้ก็ทำไมลิ้นเอาลิ้นออกมาอย่างนั้นนะร้อนปะเนี่ย ยา ยา เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก ไม่ใหญ่จะถึงอะแม่ ใกล้จะถึงแล้วคนขับก็เหนื่อย คนนั่งก็เหนื่อย อยู่ทับสแกแล้วตอนนี้ ขับไปอีกไม่นานก็จะถึงแล้ว มาถึงแล้วทะเลหาดบ้านกูดปะ นี่อันนี้ห้องยายเด้อนี่ห้องยาย อันนี้ห้องของอ้ายนี่ มีสระว่ายน้ำผมเด้โอ้ผมเห็นแล้วมันมืดแล้วอ่าเข้าไปหายายดู ตาเอคนเจือไอ้เป็นห้องน้ำบ่ นี่ห้องของยาย ห้องของยายก็มีของเพียบเลยนี่มีห้องครัว นี่ห้องนอน ขึ้นบันไดไปก็มีห้องนอนข้างบน ไฟงามเอ้ย ยายท้อนน่ะ ฮะ อ่ะยกนิ้วสองมือ มากบ่ มากหลายบ่ <laughs> ใช่มากหลายมากหลายแท้ๆจ้ะเออฮักเนาะเออพักผ่อนสบายสบายนี่ เปิดแอร์แล้วนี่ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนยายยายก็นอนได้สบายเลยนี่เปิดแอร์แล้วมีโทรทัศน์เบิ้งผู้เดียวพร้อมที่เนี่ยโอ้ยคัก แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ย่างดีเลย เออมันบ่มีผู้ใดใส่มันเลยเหม็นจังหน่อยต้องรอมันก่อน ต้องเปิดอันนี้ แล้วก็มีหม่องใส่เสียผ้า เอาเปิดจังใดเลยเปิด นี่ตู้ใส่เสียผ้านี่ มีผ้าห่มมีอย่างพร้อมครบทุกสิ่งอย่าง เออมีตู้เย็นให้เรียบร้อย เดี๋ยวสิพายายกินข้าวกันเด้อ